สวัสดีค่ะ Dalik channel วันนี้จะชมให้ชมสวนนะคะ สวนที่ปลูกไว้เอง เป็นคนปลูกไว้เอง เวลา จะซื้อต้นไม้ก็ไปคลอง15ที่คลอง15ปทุมธานี เขามีต้นขายต้นไม้เยอะ พันไม้เยอะ นี่ก็ไปซื้อมาปลูกก็ ลงมือเอง จะให้ดูนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ เฟิร์นสบายนาง เฟิร์นสบายนางก็ขยายจากต้นที่ใหญ่แล้วก็ขยายออกมาให้ได้หลายๆ ให้หลากหลายสวยงามนี่เฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นข้าหลวง ที่ใบรูๆนั่นคือตัวทากมากิน เฟิร์นสบายนาง อันนี้เฟิร์นสบายนาง สวยไหมคะ สวยไหมเพื่อนๆ ให้ดูช้าๆ สวยไหมคะ อันนี้ดอกเข็ม ดอกเข็มค่ะ เข็มพันอะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว ก็ซื้อมาจากคลอง15เหมือนกัน ทำ YouTube ไว้ดู เอาไว้ดู เวลาอยาก เปิดดูก็จะได้ดูเห็น ไม่เกี่ยวไม่เก่งโซเชียล ไม่นี่อันนี้เฟิร์น ด่าง เขาเรียกเฟิร์นใบด่าง เขาเรียกเฟิร์นใบด่าง อันนี้ต้นสน นางกวัก ยี่หร่ากะเพรา อันนี้ไม้มงคล ต้นไม้มงคล เศรษฐีวินสันเนี่ยค่ะ เศรษฐีวินสัน ขยายไว้ เป็นคนชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติ ไม่ชอบวุ่นวาย ชอบอยู่เงียบๆ เพราะว่าที่ผ่านมา ตั้งแต่ทำงานมา ก็เจอแต่ความวุ่นวาย มันทำให้เหนื่อย ทำให้เหนื่อยแล้วท้อแท้ ก็เลย เป็นคนชอบธรรมชาติ ชอบอยู่เงียบๆ ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายใคร ก็เข้าไปได้มีโอกาสเข้าไปในช่อง YouTube พี่สวิต channel พี่อะไรนะ พี่หน่อยสวิต channel พอดีว่าพี่หน่อย แกเป็นคนเรียบๆ ดูเรียบๆ พูดช้าๆ เหมือนเรา เราก็เลยเข้าไปชอบดูเขา ไปคอมเมนต์เล่น แก้เหงา อันนี้พี่หน่อยบอกว่าเขาเข้ามาดูอยู่ช่องของเรา เขาชอบต้นไม้ชอบไก่ เราก็เลย จะถ่ายให้ดู นี่ตะลิงปิง ต้องท้าพี่หน่อย พี่หน่อยสวิต channel ท้ากินตะลิงปิง ว่าใครจะกินได้เยอะกว่า อันนี้พริก พริกก็จะปลูกผสมผสานไป แล้วก็มีฟักอยู่ข้างหลัง ก็จะมีต้นหน่อไม้ ต้น หน่อไม้ไผ่กิมซุง อันนี้พริก หน่อไม้ไผ่กิมซุง อันนี้ก็ไผ่กิมซุง Welcome ต้น welcome อันนี้เพาะพันธุ์ไว้ อันนี้เพาะพันธุ์ไว้ เพาะพันธุ์เล็กๆ อันนี้มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอม ได้กินไปแล้วบ้าง ทั้งหอมทั้งหวาน เพราะว่าเอาเคล็ดลับก็คือเอาเกลือโรย ที่โคน ต้นมะพร้าว เพื่อให้หอมหวานแล้วก็ติดดกดี แล้วก็ไม่มีแมลงมากวน ไอ้ด้วงอะเนาะ ตัวด้วงมากวน มาดูดีๆกันเร็ว มาดูดีๆกันดีกว่า ไหนดีๆ ดีๆ ดี นี่ดีๆเหรอ อันนี้ใช่ดีๆเปล่า ดีๆหรือเปล่า ไก่ซิลกี้ ไก่ขนไหม นี่นี่นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นี่ตัวแสบนะ นี่นี่นี่ ชื่อเต่างอย ยูมี นี่โจ๊ด โจ๊ด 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 สวัสดีครับก่อน โจ๊ด สวัสดีครับ อ้าว เตะ เตะ ไอ้โจ๊ดนี่มันดุ โจ๊ดนี่มันซ่าจริง